ถอดแว่นตา แต้มเบ้าตา สวัสดี สบายดีเช้านี้ เฮาอยู่ที่เพชรเกษม 54 แมนชั่นไทยสิริ ทาสีคือเก่า จากเมื่อวานไปซ่อมประตู เฮ็ดประตูมา มื้อนี้มาทาสีไทยสิริ ไผสร้างหยัง บ้านบ่ ทาสีระเบียงห้องน้ำ แต้มหน่อยหนึ่ง ทาสีฝ้า ฝ้าลอก ทาไปรอบนึงแล้ว ได้เป็นอาทิตย์ละ มาทารอบสอง ทารอบสอง ติดตามกันไป ขอบคุณที่เข้ามาติดตามมารับชมเด้อ ลอดแว่นเต็มเบ้าตาเลย แสบจิ้วๆ ลอดแว่นตาเต็มเบ้าตา ลอดแว่นตาเต็มเบ้าตาเลย แสบจั่วจ้อย แล้วไปอีกหนึ่งรอบ รอแห้งจักหน่อย บ่ขาวเลยสีก็ได้ ยังดำคือมึมอยู่คือเก่า ลูกกลิ้งก็บ่ดี มันเลยบ่ขาว ล้างจักหน่อย ล้างแล้วค่อยทาใหม่ มันติดเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ รอแห้ง ทาระเบียงกับห้องน้ำทา แล้วไปอีกรอบหนึ่ง รอแห้งดีๆ ค่อยทาซ้ำอีกรอบ ห้องน้ำก็ทาแล้ว บ่ทันแห้ง ระเบียงก็ทาแล้ว รอแห้ง รอแห้ง เก็บขอบเอาเยอะเอาแยะเล่นไปบัดนี้ รอแห้งจักพัก พักเที่ยงกลับมาแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้ว มาเก็บขอบบัดนี้ เก็บเอาให้มัน ทาไปก็ลายคือเก่า แปรงเก็บๆ เอา เครนมายกเหล็กลง ทำโกดังบ่ เก็บเอา เก็บขอบเอา เดี๋ยวไปซ่อมประตูให้เขาก่อน ประตูห้องน้ำ ห้องข้างล่าง ค่อยกลับขึ้นมาใหม่ ซ่อมประตูมาแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็หายอีก ซ่อมประตูมาแล้วก็มาเก็บขอบ เก็บสีบัดนี้ มื้อหนึ่งหลายโพดแต่งาน เดี๋ยวก็ไปทางนั้น เดี๋ยวก็ไปทางนี้ บ่ได้อยู่หม่องเก่าจักเทื่อ สารพัดงาน แปรงก็แข็งเบิดละ ลูกน้องถิ่มตะพึดตะพือ ลูกน้องก็ได้ ไปเรื่อยๆ สู้แล้วก็พุ้นละ 4 โมง 5 โมง ลองเบิ่งสิแล้วจักโมง ระเบียงแล้ว ห้องน้ำแล้ว เก็บเรียบร้อย ตัวใดบ่ดีก็เปลี่ยนให้หมด คนเข้ามาอยู่ก็บอกว่ามันเสียแต่เก่าแล้ว เสียแต่ก่อนเข้ามาอยู่แล้ว หัวหมอ ก่อนสิเข้ามาอยู่เช็คให้เบิดทุกอย่าง หัวหมอแต่ว่ามันเสียแต่เก่า เอาเก็บข้างนอกนี่บัดนี้ ครึ่งละ ครึ่งแล้ว ฮ้อนขนาดมื้อนี้นะ ขนาดอยู่ในฮ่ม อยู่ชั้น 5 มันยังดำอยู่ มันคือบ่ขาวหรอวะ อยู่ชั้น 5 ยังฮ้อนปานนี้ อยู่ชั้น 7 ชั้น 8 มันบ่ฮ้อนคัก ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอีหลี เปียกเบิดละ เปียกเบิด ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย แล้วบัดนี้ แล้วเบิดซุอย่าง อันใดบ่ดีก็เปลี่ยนให้หมดแหละ มุ้งลวดก็ซ่อมให้ละ อันใดบ่ดี เหลือหลอดไฟ หลอดไฟไม่ติดหนึ่งดวง เดี๋ยวเอาหลอดไฟมาใส่ บานพับบ่ดีก็เปลี่ยน ตัวใดบ่ดีก็เปลี่ยนให้หมดนะ สิอ้างว่าแต่บ่ดี บ่ดี เข้ามาอยู่หัวหมอ เหลือหลอดไฟหนึ่งดวง ดำหลายก็เก็บก็บ่ขาวง่าย เก็บก็บ่ขึ้นสี รอบที่สอง สามรอบยังบ่ขึ้นเลย ดำโพดดำเหลือ รอแห้งค่อยมาทาอีกใหม่ ซ่อมไฟซ่อมน้ำมาแล้ว เปลี่ยนสวิตช์ไฟให้เจ้านายมาแล้ว มาทาสีต่อ เก็บขอบ เก็บขอบ ชั้นล่าง ครึ่งล่างยังบ่ทันได้ทา ดำอยู่นะ ขอบก็ได้ สามรอบแล้ว ดำปึ๊ดเลย ชั้น 5 ชั้น 5 ลงมาชั้น 5 นะ ลงมือต่อ นี่คือเป็นจั่งซี้ ผู้ใดมาลักแกะไปบัดนี้ ป้าย คือเป็นกระดาษเคลือบแบบนี้เนาะ มาลักเอาอย่างสวยงามเลย อัดฮูให้พร้อม ร้าวหมด พองเบิด น้ำซึมเข้ามา มันร้าว มันซึม อันนี้ก็เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของ สิ 5 โมงแล้ว เก็บของเรียบร้อย ล้างไม้ล้างมือแล้ว นี่ก็ไว้ต่อมื้ออื่น ล้างไม้ล้างมือ เก็บสิ่งเก็บของเมี้ยนเมือ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ ไว้มื้อหน้าค่อยติดตามกันต่อไป ว่าสิไปทางใด คลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหละครับ สบายดี สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย